มาได้จ้าพามาเบิ่งกองเขางามๆลายดอกพิกุลจ้านี่อยู่บ้านป่าไร่มีแต่ลายงามๆนะฝีมือได้จ้านี่ฝีมือผู้ใดสนใจมาเด้อ
อืม
มาเบิ่งเด้อเบิ่งพี่พี่ผู้เฮ็ดนี่ผู้เฮ็ดว้า
<laughs>
งามงาม
ผู้เฮ็ดงามๆติ
แม่นผู้เฮ็ดก็งามกว่าเขาก็งามดูนะ
เขามีแต่ติดงามๆมันบอก
กองเขามีแต่ติ๊บงามๆ
ผู้ซื้อก็งาม
อืม
อืมผู้ซื้อก็งาม
อันอันอัดไปที่เสียงออกเสียงเขาได้หันออกไปเลยบ่
เสียงออกจ้ะ
โอ้
เสียงเข้าไปเพิ่นก็ได้ยินเบิดมาเด้อผู้ใดสนใจจ้ามาเด้อนี่บ่แพงดอกขายอยู่
<laughs>
<laughs> บ่แพงดอกขายอยู่ขายคือเก่า
ขายคือเก่า เออขายเก่าผู้ใดอยากได้ก็สิขายคือเก่า
อืม แม่น
เอออยู่ไหนละเอิ้นแฮง
สองสี่หกแปดสิบ
มันแม่มันว่าอยู่น่ะประตูเปิดบ่ใส่กุญแจว่ะบ่นะมันหาแต่เก็บอย่าง
สิเอายี่สิบห้ากล่องเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาเอาอีกก็มาเด้อหนึ่งสอง
มาช้าหมด
<laughs> สามสี่เลือกใส่แหน่มีแต่งามๆเลือกบ่ถูก
มันจะเอาแบบใดหรอ
ห้าอันนี้ก็งามหกเจ็ดแปดเลือกไปเลือกมากก็ได้กล้องเก้าหั่นล่ะ
อืม
เก้า
อยู่ในถุงในถุงมันมืดวะนั่น
ไอ้หงมืดๆก็มีอีกเด้
อืมมี
ก็ได้
ถุงมันมืดก็มีอี้ก
เอ ย
ตั้งอยู่เทิงหันก็สี่หาหน่วยคิดว่าสิบ่เอาเบิดก็เลยบ่ออกมาเบิด
แมนวันนี้อีกห้าหน่วยยี่สิบห้าหน่วยเจรุ่นจะเย็บได้สีม่วงนะ
เป็นหยังบ่มักว่ะ
แอน
สี
เขาเจ้าคือว่างามแท้โอ้ยจะมันของงามสีม่วงจะไปซื้อสีม่วงแล้วมาหยิบเขา
เจ
ไม่ไม่มันเป็นสีเศร้าเนาะสีไม่
ว่า
ผู้มักก็มีเนาะ
สิ้น
เออผู้มักก็มี
ผู้มักสีม่วงก็มีนะผู้ข้างคนก็มักได้สีม่วงนะ
โอ้ยงามหลายเฮ็ดสีม่วงแล้วให้ให้เรื่องงามเพิ่นว่าดอก
เออ เออผู้ข้างคนก็บ่มักสีม่วงผู้ข้างคนก็มักสีม่วง
แต่ว่าผู้หยิบนี่ผู้คือข่อยนี่ข่อยมักสีแดง
แมน
แดงเขียว
มักแฮงแดงกับอันนี้แดง
แดงกับเขียวครบไปนั่น
เอาจักอัน
แล้
ยี่สิบห้า
ว
ยี่สิบห้ากันอยู่นี่ถ้าอยู่นี่ก็สามสิบ
ไม่เดี๋ยวอันนี้ยี่สิบแล้วมันปะ
อืมมาทันตัว
ไล่จะอีกห้า
สามสิบ
อืมสอง
แม่นบ่ตา
สาม เดี๋ยวสินับอีกรอบอยู่
เลือกไป
เข้าไป
เลือกไปเลือกมาเอาเบิดนั่นแหละเลยเนี่ย
เอาเบิดตัว
มีเรื่องเดียว
สวยงาม
แมนขึ้นกล่องคือหยัง
อืม
เข้าไปเห็นใครจะต้อง นับอีกนับอีก พอแล้วล่ะพี่
เสร็จแล้ว เล็กแดงมาจ้ะ เล็กแดงมา
แมน